อบอุ่นหัวใจ ปู่ไพวงษ์ โพสต์ภาพ แอฟ ทักษอรน้องปีใหม่ พร้อมเขียนแคปชั่นให้กำลังใจสุดซึ้งชวนน้ำตาไหล หลังสูญเสีย คุณพ่ออนุสสอนเรียกได้ว่ามีคนรักคอยเคียงข้างและส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และครอบครัวหลังจากที่ได้สูญเสียคนสำคัญในครอบครัวอย่าง คุณพ่ออนุสสอนไปอย่างไม่มีวันกลับ และได้ประกอบพิธีทางศาสนาฌาปนิจศพไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศสุดเศร้า ปู่ไพวงษ์ เผยภาพอบอุ่นร่วมอาลัยคุณพ่อ แอฟ ทักษอร นิ้งกุลสตรีค่ายารักษาตัวเกือบล้านโชคดีสามีใช้สิทธิ์เบิกได้ นุ่นสุทธิภา เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น นิต้าพิญญดา เพื่อสิริมงคลรับราหูย้ายและล่าสุดวานนี้ 7 ตุลาคม 2566 แอฟ ทักษอร ก็ได้เปิดภาพสุดเศร้าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่กำลังนั่งไหว้คุณพ่อสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับแปะอีโมจิไหว้และหัวใจสีขาว ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ขณะที่ทางด้าน คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพแอฟและน้องปีใหม่ลงอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นส่งกำลังใจอย่างสุดซึ้งชวนน้ำตาไหลว่า Like mother like daughter and still have me ปู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีมาอีแท ซึ่งหลังจากที่เห็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจดังกล่าวแล้วนั้น ทางด้าน แอฟ ทักษอร ก็ไม่พลาดเข้ามาตอบกลับว่า กราบขอบพระคุณคุณปู่สำหรับความรักความเมตตาที่มีให้แอฟและครอบครัวค่ะ ส่วนบรรดาแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคับคั่ง เช่นรักคุณปู่มากมาย คุณปู่ยังเป็นคนที่แม่แอฟเคารพรักคุณปู่ที่สุด โชคดีของแม่แอฟที่สุดที่เจอครอบครัวคุณปู่ค่ะ คุณปู่น่ารักมากค่ะ โพสต์นี้ทำน้ำตาไหลเลยค่ะ ครอบครัวคุณสงกรานต์ก็เป็นอีกครอบครัวที่มีคุณภาพเช่นกัน มีความอบอุ่นใจดีและ support เสมอ ลูกสาวทั้งสองของคุณปู่ถึงคุณตาม่ออยู่ก็ไม่โดดเดี่ยวเพราะคุณปู่ไม่เคยทิ้งให้อยู่กันแค่สองคน ประโยคของปู่เราน้ำตารื้นเลยนี่ขนาดเราไม่ใช่แอฟนะ ตื้นตันใจแทนแม่แอฟได้เจอคนรอบข้างดีๆ คุณปู่น่ารักกับครอบครัวแม่แอฟจริงแอฟจริง คุณปู่น่ารักจังค่ะ น้ำตาไหลเลยสั้นๆแต่ลึกซึ้ง คุณปู่น่ารักมากๆค่ะ น้ำตาไหลเลยอบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ อบอุ่นหัวใจแทนแม่แอฟและน้องปีค่ะ รักครอบครัวเตชะณรงค์ คุณปู่กับป้าป้าสงกรานต์น่ารักค่ะและอื่นๆ